พวกเขาก็สิบ่จับเฮา เฮาใช้ชีวิตเฮาอยากไปกินหยังกินในป่า ป่าเฮาไปได้ทุกที่ และในปัจจุบันประเทศลาวเฮานั้น ขอทาน ขอทานบ่ค่อยมีเลยเนาะ บ่ค่อยมีเลย เพราะว่าส่วนมาก ถ้าเจ้าบ่มีเงินบ่มีเรือนอยู่บ่มีที่ดิน เจ้าสามารถเข้าป่าไปหาอยู่หากินในป่าได้เนาะ นี่คือความจริงของสปปลาว แต่ในประเทศประชาธิปไตยนั้น ถ้าเจ้าเป็นขอทานบ่มีเงินบ่มีคำบ่มีการทำมาหากิน เจ้าก็ได้แต่ไปนอนข้างถนน ไปหาเขี่ยขยะกินเนาะ ต่างกันเลยพรรคคอมมิวนิสต์เฮาก็คือ ประเทศลาวอย่างที่ข้อยสิบอกว่า เขากินได้ทุกอย่างเนาะ คือแบบเขาเข้าป่าแล้ว
นี่นะครับ
เขาก็มีทุกอย่างให้เขากิน
อยาก ระบอบ
รัฐบาลเขาก็บ่ได้ห้ามเนาะ
ของ
เขาก็เปิดให้กิน
คอมมิวนิสต์
เสรีเนาะประเทศเฮานั้น สัตว์ก็คือสัตว์ คนก็คือคน นี่คือความดี
อ้าวสบายดีทุกคนนอกในไทยลาวสวัสดีครับมาพบพ้อกับบ่าวลาวอีกเช่นเคยมื้อนี้ก็ได้ คิดได้เห็น วิดีโอ น่าจะนานแล้วครับเรื่องเล่าข่าวนี่ก็น่านานแล้วครับน่าจะ อู้ตั้งแต่ตามอิดก็สิประมาณ หลายปีแล้วครับ ก็สองสามปีแล้วเนาะข่าวนี้แต่ว่าก็อยากหยิบยกมาพูดว่าอย่าง อดทนกับ คนที่ เขาอวย เขาอวยฝ่ายนั่นหลายนะเดี๋ยวจะผมจะไปพาพี่น้องไปฟังไปเบิ่งว่าเขาอวยแนวใดเนาะว่าสิเป็นจังได ตรงนี้ก็คือบ่าวลาวก็ขอขอบคุณทางคลิปเนาะเจ้าของคลิป บ่ว่าสิเป็น TikTok หรือ YouTube ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ให้มา reaction เนาะไปว่ากับ บ่าวลาวก็ว่า ระบบปกครองแบบใดก็ดีหมดแหละครับอยู่ที่คนเฮา ว่าจะรักษาแบบใด ให้มันเป็น ระบบระเบียบให้มันมีความ อยู่ดีกินดีมีความสุขกับประชาชนผมว่าทุก การปกครองแนวใดก็ดีหมดแหละครับอยู่ที่คนครับอยู่ที่คนว่าปกครอง เป็นบ่หรือว่าปกครองแบบ เป็นแบบ เป็นแบบใช้อำนาจเกินกว่าเหตุเกินไปนะใช้อำนาจ คิดว่าเจ้าของ อำนาจยิ่งใหญ่กว่าประชาชนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จึงได้กับสิพาไปฟังครับผม ไปเบิ่งไปฟังนำกันครับ
มามื้อนี้ข้อยก็อยากสิถามพวกเจ้าว่า ระหว่างประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์นั้น ฝ่ายใดเป็นผู้ที่มีอิสระหลายกว่ากันกันแท้เนาะ แต่สำหรับข้อยแล้วข้อยเกิดมาในยุคของคอมมิวนิสต์เนาะ ข้อยบอกได้เลยว่าข้อยไปเห็นหลายๆประเทศที่เป็นประชาธิปไตยรู้สึกว่าอึดอัดหลายเนาะที่แบบว่าอิสรภาพบ่มีบอกว่าตัวเองนั้นด่ารัฐบาลได้ ช่วยกันบริหารบ้านเมืองได้ แต่บางสิ่งความจริงบางอย่างแล้วมันบ่เป็นจั่งซั้นเนาะ พวกเจ้าอาจสิด่ารัฐบาลได้ประชาธิปไตยเนาะ แต่พวกเจ้าด่าคนที่สูงกว่ารัฐบาลบ่ได้ พวกเจ้าอาจสิบอกว่าพวกเจ้าอยากได้นั่นอยากได้นี่ แต่ ຄວາມຈິງກໍຄືລັດຖະບານເຂົາບໍ່ເຮັດຕາມທີ່ພວກເຈົ້າບອກເນາະ. ຕໍ່ມາກໍຄືຄອມມິວນິດເນາະ ຄອມມິວນິດເຮົາບໍ່ຕ້ອງຮຽກຮ້ອງຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ເຮົາແຄ່ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ກັບຄອບຄົວເຮົາ ເຮົາຢາກກິນຫຍັງເຮົາກິນໄດ້ເນາະ ແບບຄືຂ້າພະເຈົ້າເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ຄອມມິວນິດ ສັດກໍຄືສັດ ຄົນກໍຄືຄົນເນາະ. ຄອມມິວນິດເຂົາຮັກປະຊາຊົນລາວຫຼາຍກວ່າສັດເນາະ. ແຕ່ຖ້າເປັນປະຊາທິປະໄຕ ອີ່ຫຍັງກໍອະນຸລັກ ບໍ່ວ່າຊິເປັນໝູ ໝາ ເປັດ ໄກ່ເນາະ ໝາກໍອະນຸລັກໄວ້ ຕີ ຕີໝາເຂົ້າຄຸກເນາະ ຕີໝານີ້ຄືຕັດອິດສະຫຼະພາບເລີຍ. ແຕ່ປະເທດລາວເຮົານັ້ນ ຖ້າຄອມມິວນິດນີ້ ເຈົ້າຊິຕີຫຍັງກໍຕີເຖາະ ເອີ ຂໍແຄ່ເຈົ້າມີຄວາມສຸກ ເຈົ້າເຮັດໄດ້ ແລະພວກເຂົາກໍຊິບໍ່ຈັບເຮົາ. ເຮົາໃຊ້ຊີວິດ ເຮົາຢາກໄປກິນຫຍັງກິນໃນປ່າ ป่าເຮົາໄປໄດ້ທຸກທີ່. ແລະໃນປັດຈຸບັນປະເທດລາວເຮົານັ້ນ ຂໍທານ ຂໍທານບໍ່ຄ່ອຍມີເລີຍເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍມີເລີຍ ເພາະວ່າສ່ວນມາກ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ມີເງິນ ບໍ່ມີເຮືອນຢູ່ ບໍ່ມີທີ່ດິນ ເຈົ້າສາມາດເຂົ້າປ່າໄປຫາຢູ່ຫາກິນໃນປ່າໄດ້ເນາະ.
อ่ะพี่น้องครับไก่ฟังซ้ำนี่แหละ ฟังไปหลายแล้วก็สิ ปิตาหัวอดหัวบ่ได้พี่น้องครับคำเว้าคำจาก็จัง เว้า มีการกระแทกแดกดันของ อ่าเว้า กระทบกระทั่ง แบบ กระทบกระทั่งใช้ ระบอบ ปกครองแบบคนไทยนะครับ เอิ้นว่าประชาธิปไตยเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆว่าเสียมมักเสียมมักเสียมคนที่บ่มีการศึกษาเนาะแบบนี้มักเสียมผู้อื่น เห็นประเทศอื่นเขา อยู่ดีกินดีบ่ได้นี่อิจฉา คนเกิดมาอิจฉาครับ แต่ว่า มันตรงกันข้ามกับที่ข่าวที่นี่ ที่มีโดนๆนี่ออกมาแล้วนี่คือ ระบบคอมมิวนิสต์ของลาวนะครับว่าเป็นจังได เดี๋ยวสิฟ้าไปเบิ่งกันครับไปชมไปฟังกันครับผมไป
หรือว่าชื่อเล่นชื่อแจ็คที่มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเขาถูกยิงและไปเสียชีวิตในระหว่างนำส่งโรงพยาบาลนะคะซึ่งเป็นการรายงานและเป็นการยืนยันออกมาก่อนหน้านี้โดยองค์กรเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ แต่วันนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าพบว่าเขายังมีชีวิตอยู่ คุณนริศราคินิมานได้คุยกับคนใกล้ชิดที่ระบุว่าตอนแรกที่เปิดเผยออกมาว่าเสียชีวิตเพราะเป็นความตั้งใจของครอบครัวที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของแจ็คค่ะ
นี่แหละครับ นี่แหละ ระบอบ ของ
ภาพถ่ายนายอนุสาวงศ์สุพรมหรือแจ็คอนุสานักกิจกรรมชาวลาว
คอมมิวนิสต์
นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ถูกแชร์ใน เฟซบุ๊กเพจที่เขาเป็นผู้ดูแลเมื่อคืนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้อนุสาถูกคนร้ายเข้ามาก่อเหตุยิงภายในร้านแห่งหนึ่งในนครเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก่อนมีญาติแจ้งกับกลุ่มเพื่อนว่าเขาเสียชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ข่าวนี้ถูกเปิดเผยจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศและสื่อต่างชาติ เช่นเดียวกับบุคคลใกล้ชิดที่เข้าใจว่าอนุสาเสียชีวิตเมื่อวานนี้ โดยองค์กรสิทธิมนุษยชนเรียกร้องให้ตำรวจรีบหาตัวผู้ก่อเหตุ เพราะเขาคือเยาวชนและนักเคลื่อนไหวในลาวที่ได้รับความสนใจ แต่หนึ่งวันถัดมา เฟซบุ๊กเพจโจเซฟอัครวงศ์ผู้ลี้ภัยชาวลาวโพสต์ภาพอนุสาพร้อมข้อความถึงสาเหตุที่ต้องปิดข่าวในตอนแรก
เขาก็บอกว่าเสียชีวิตแล้วจริงๆ แล้วทีนี้ก็ผมก็เป็นคนบอกกับทุกคนว่าเออแจ็คเสียชีวิตแล้ว แล้วต่อมาก็ ทางญาติเขาก็ติดต่อมาอีกว่า สาเหตุที่บอกว่า ตอนนี้แจ็คยังยังไม่เสียชีวิตเนาะ บอกว่าเอ้าผมก็ตกใจว่าจริงเหรอน้องยังไม่น้องยังมีชีวิตอยู่เหรอจริง แล้วผมก็ขอแบบว่าถ่ายรูป ส่งมาให้ได้ไหมแบบที่รูปที่ปรากฏกันในสื่อต่างๆที่ที่ที่ทุกคนเอาไปลงนั่นแหละ แล้วผมก็ถามว่าทำไมถึงถึงโกหกแบบนี้ ทุกคนเชื่อว่าแจ็คเสียชีวิตแล้วเขาก็บอกว่า เขากลัว กลัวว่ามือปืนคนที่ลอบสังหารจะกลับมาสังหารแจ็คอีก
ข้อความนี้เป็นการพูดคุยกันในกลุ่มเพื่อนของนายอนุสาเกี่ยวกับเบาะแสหลังเกิดเหตุ ส่วนหนึ่งในข้อความระบุว่าก่อนหน้านี้มีกลุ่มคนทำทีติดต่อขอซื้อของจากนายอนุสา จากนั้นก็พบกลุ่มคนดังกล่าวมาหาที่ร้าน โดยนายอนุสาได้แอบถ่ายภาพและส่งให้กับเพื่อนโดยที่ครอบครัวไม่ทราบเรื่อง
แจ็คเขาเขาขายแซนด์วิชเนาะ มาสั่งแซนด์วิชมาคอมเมนต์แล้วก็แชทมาแจ็คแจ็คก็ไม่ตอบ แล้วแจ็คก็ไปเช็คดูว่าเอออันนี้คือใคร ก็ดูแบบ เฟซบุ๊ก ก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นทหารเป็นตำรวจแล้วอยู่ๆก็มาที่ร้านที่ที่เป็นบาร์ที่ที่ยิงนะพี่ แต่เขามาก่อนก่อนหน้าจะยิง มานั่งดื่มเหล้ามาอะไรแล้วก็แบบว่าเออถามแจ็คแบบ อยากรู้จักกับแจ็คอย่างนี้แจ็คก็บอกว่าเออ น่าสงสัยมากแจ็คก็ถ่ายรูปเขาไว้ว่าสองคนนี้มาที่บาร์ เหมือนจะแบบ มาสืบหรือเปล่าหรือว่ามาติดตามหรือเปล่าแจ็คแกก็พูดอย่างนี้
อนุสาหลวงสุพรมหรือที่รู้จักกันในกลุ่มสื่อสังคมออนไลน์ในลาวว่าแจ็คอนุสา เป็นกลุ่มเยาวชนที่ใช้โซเชียลมีเดียพูดถึงการทำงานของรัฐบาลลาวในประเด็นหลากหลายทั้งเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมืองโดยเฉพาะปัญหามลพิษทางอากาศในลาวล่าสุด ขณะที่ตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุในครั้งนี้แต่มีรายงานว่าชุดสืบสวนเดินทางไปสอบถามอาการที่โรงพยาบาลเบื้องต้นและบันทึกข้อมูลไว้แล้ว
นี่แหละครับที่ว่าการปกครองคอมมิวนิสต์ก็ดีดอกบ่ว่าสิเป็นทั้งจีนทั้งรัสเซียทั้งอันนี้แต่ว่าบ่คือกับเกาหลีเหนือนะครับเนาะคนนั้นมันคนละคนละคอมมิวนิสต์แบบคนละแบบครับเขาก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าการปกครองของประเทศใดๆที่ใช้อำนาจไปหรือเปล่าใช้อำนาจกับประชาชนเนาะครับเนาะมันก็อันแบบนี้มันอยู่ที่ผู้นำล่ะครับบ่ได้เกี่ยวกับระบบระบอบนั่นระบอบนี้ระบอบทุกระบอบก็ดีหมดแหละครับอยู่ที่ขึ้นว่าผู้ที่ถือระบอบนั้นสิเฮ็ดกับประชาชนแนวใดสิเฮ็ดกับกฎหมายของระบอบแนวนั้นได้จั่งใดเนาะครับเนาะทางบ่าวลาวก็สิบ่เว้าหลายเพราะว่ามันจะเป็นการพาดพิงสิ่งบ่ดีของกับอ่าระหว่างระบอบเนาะมันก็บ่บ่สมควรก็สิไปเว้าหลายเนาะพี่น้องเอาเว้าแต่เอาจับใจความที่ว่าคนคนคนลาวคนบางคนนี่ที่เว้าขึ้นมานี่เอาใจผู้นำหรือเปล่าครับอ่าแล้วก็มาเปรียบเทียบใส่ระบอบประชาธิปไตยของคนไทยประชาธิปไตยของผู้อื่นเพิ่นก็บ่เว้าได้นี่มามามาเสียมใส่ของไทยครับแค่ฟังก็ฮู้แล้วว่าเสียมใส่เนาะเป็นการอิจฉาบอกง่ายๆการเฮ็ดหยังบ่ได้ประเทศไทยก็หยิบยกออกมาเว้าให้เป็นการผิดใจกันเนาะพี่น้องเนาะที่จริงก็บ่สมควรสิออกมาเว้าแนวนั้นอีกคนที่ว่าระบอบที่เป็นนักน้องอนุสานะครับน้องอนุสาที่เป็นนักเคลื่อนไหวของนักทำกิจกรรมของเมืองลาวนักศึกษานะครับเนาะออกมาว่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์ของรัฐบาลลาวโอ้เป็นสิวพี่น้องมาวิพากษ์วิจารณ์ของการทำงานของรัฐบาลลาวก็เลยถือกลายเป็นอันนี้บ่พอใจของรัฐบาลลาวแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิพอใจก็ต้องเว้าแบบคนแรกเห็นบ่เอ่อเว้าเข้าข้างรัฐบาลลาวนั่นล่ะเว้าคือคนแรกคลิปแรกที่ผมให้ฟังอวยจั่งซั้นล่ะเออเขามักคนแนวนั้นบ่โอ้มันก็บ่ไหวดอกพี่น้องคนเว้าความจริงมานี่ถูกปราบปรามหมดนี่ล่ะอีกหน่อยผมบ่ฮู้ว่าอันนี้ที่คนเว้าหลายๆคนที่ออกมาในทำ YouTube ทำนี่หายไปทีละคนสองคนพี่น้องครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่ม เฮ็ดเขาบ่ได้แล้วเพราะเขาอยู่ต่างประเทศนี่เขาก็เริ่มโจมตีคือกันครับพี่น้องครับทุกมื้อนี้ประเทศลาวสิแบ่งเขตแล้วเพราะว่าคอมมิวนิสต์ก็มีหลายแบบคอมมิวนิสต์มีหลายกลุ่มเขาอยากแย่งเขาอยากแบ่งแยกออกมาปกครองกันเองเพราะว่าเขาเบื่อรัฐบาลแล้วครับพี่น้องครับ จึงได้ก็รอคลิปหน้านะผมสิเอามาลงให้ฟังครับว่าเพราะเหตุใดเขาอยากแยกการปกครองคล้ายๆเป็นพม่านะครับพี่น้องคล้ายๆอยู่ประเทศพม่าเลยเขาเบื่อเขาเบื่อรัฐบาลครับเดี๋ยวค่อยมาพบพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนครับสบายดีสวัสดีครับ